อธิษฐานเสร็จแล้วก็แผ่ได้เลย อ่ะพวงมาลัย ของถึงไหม อ่ะพวงบนเลยตัวบนเลยเรียงไปอ่ะแล้วก็วางออกข้างถูกแล้วไม่ต้องมีขนาดนั้น ออกข้างมานั่นแหละ อ่ะ ของข้างบน ไปอยู่ตรงกลางโอเค เอาเอาไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโสนะหะตุเมพันเตสังโฆ โอมพระภูมิพระธรณีกุงพาลีตัมปยะปริวาลาเอหิสัทธายสุขสัมปติสปทาโอมพระภูมิพระธรณีกุงพาลีตัมปยะปริวาลาเอหิสัทธายสุขติสัมปติปทาโอมพระภูมิพระธรณีกุงพาลีตัมปยะปริวาลาเอหิสัทธายสุขสัมปติสัพพทา เอหิพระภูมิชัยมงคลรัตนังทัตวาอาคัจยะอาคัจฉหิ เอหิพระภูมิชัยมงคลรัตนังทัตวาอาคัจยะอาคัจฉหิ เอหิพระภูมิชัยมงคล รัตนังทัตวาอาคัจฉยะอาคัจฉหิ เล็ง ซ้ายขวาหน้าหลังบิดยังไง ไปทางไหน วานิเตนังวานตายานังวาเทวังวาลติงวาตปติทิโนเมพระภูมิเทวังสนังคชามิติสังวานิตินังวาตยานังวาเทวังวาลติงวาตปติทิโนเมพระภูมิเทวังสนังคชามิติสังวานิตินังวาตยานังวาเทวังวาลติงวาตปติ อ่ะทาสีทาสา
ต้องต้องเสาต้องสูง
อ่าแจกันไปตั้งที่มุมซ้ายบน นั่นแหละเดี๋ยวเวลาเรา ผ้าขาวมาเลย ผ้าขาว
เดี๋ยวพอนั่นแล้วเราสามารถจะติดกาวให้อยู่ตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเวลาเสร็จพิธีแล้วนะก็เอาตั้งข้างล่าง
อ๋อธูปเทียน
กระถางธูปเทียนตั้งข้างล่าง ไม่ให้มีบนนี้เลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้มันจำกัดโต๊ะในการวาง
อืม ได้ค่ะ
สันครูต้องเปลี่ยนเป็นเบอร์เก้าแล้ว ครูบาอาจารย์ตำรับตำราพระภูมิเจ้าที่ประสิทธิเมนะทำพิธีให้เป็นมงคลให้ลูกนะ นั่งตามถนัดปกปักรักษาบ้านเรือนที่อยู่อาศัย สมันตาจักวาเลโส อัตราคัจฉันโตเทวตา สัทธัมมังมริลาชัสสะตุนันตุสักขโมกขทัง สลัดชังสเสนังสพันธุงนลินทังปริตานุภาโว สัทธารักขตุ ติ อลิตวานเมตังสเมตาภทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนัน ตุ สัพเพกาเมจรูเปคิริสิขระตเต จันตลิเควิมาเนทีเประเทจะคาเมตรวนะขหะเนเคหะวตุมิเขเตภุมมาจายันตุเทวาทละทละวิสเมยขะคันธพนาคาติทัตตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันโตธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา สาธุนาบัดนี้ข้าพระเจ้าจะขอน้อมกราบประดิษฐานอัญชลีประนมน้อมขึ้นเหนือเสียนสีโล โลดโดยเทพยดาเจ้าจงเปรมปรีปราโมทมโนสา และจำนงแห่ง องค์พระพรหมกษัตริย์กัตติยวงศ์อันเรืองเดชอีกท้าวไทยโนเทเวศทั่วทุกทิศา สาธุสักเค อยู่ในช่องจักามาพระจรสวรรค์ กาเมอยู่ในกามภพจังหวัดวงจันรูเปเทพยดาดำรงอยู่ ยันรูพระภพกิริสิขระตะเตอยู่ในห่วงมหัลนกสิงคอนเขตและคุณเขา จันตลิคีเทพยดาเจ้าอยู่กันเนืองแน่นในอากาศวิมานเนอยู่ในวิบนบกมีได้เสมอกันยักขะคันทัพพระนาคา มิได้เสมอกันยักขะคันทัพนาคาใช่แต่เท่านั้นนาอีทั้งยักษาและคนท่านและนาคราชผู้เป็นใหญ่ติดทันตาสันติเกยังเทพเจ้าที่มีความสุขทุกตำบลมุนิวะละวัจนังอีกทั้งพระฤาษีมุนีนาทุกแห่งหน ท่านที่ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิล้นด้วยตบะละเดชา สาธโวดูก่อนเทพยดาเจ้าทั้งปวงเมจงเกษมสารตามลำดับสุนันตุจงเงียโสสดับอัตธรรมอันล้ำเลิศขอเชิญเถิดทุกๆพระองค์วันนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท่านให้ลงมาช่วยอำนวยพระพรชัยในการตั้งศาลหลังใหม่ให้แก่เจ้าของบ้านให้ลมเย็นเป็นสุขงอกงามไปบูรณ์เจริญวัฒนาด้วยศรัทธาบารมีอันตรายจงอย่ามาย่ำยี่โลกภัยไม่มีมาบีทาจะสมบูรณ์พูนผลเป็นมงคลสวัสดีจงสมกับความมุ่งมาปรารถนา ทุกๆประการ เถิดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังทาพระสะธัมมังทาพระสะสังฆังทาพระสะวันทิตวาอาจริยปาทังอันตรายวินาสันติสิทธิพุทธาสิทธิสัมมาทิฏฐิสังฆาทิฏฐิเตชาชยสิทธิพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังมาตาปิตาครูอาจริยเทวะสัพพคุณโสธี ภาวันตุเม อิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะขอ นมัสการถึงคุณแก้วสามประการคือเป็นสิ่งประเสริฐในโลกา พระพุทธังพระธรรมังพระสังฆังแก้วสามประการอันเป็นประธานในโลกาข้าพเจ้าจะนมัสการถึง พระศรีอริยเมตไตรภาษากยมุนีโคดมพระบรมไตรโลกนาเสด็จมาอยู่เหนือเกศาแห่งข้าพระพุทธเจ้าข้าพวาหนะพระพิพุล ข้าพิรุณพระพุทธโลกพระพุทธจากพระทิพยเนตรพระพิฆเนศวรพระจโลกันปัญจพยมนาแม่พระธรณีแม่พระคงคาแม่พระเพิงแม่พระพายพระนางกวักพระแม่โพธิ์ศพพระเขาสเมรุลาท้าวไพจิตราสูนพญาคุตพญานาคพญาปาอานนท์พระโคจสีพระราชสีอินทรีดงพระพิราปาสุขีพาลีหนุมานองคตชมพูพานพระรามพระลักษณ์พระพิเภกหัสดายุกุมพัลอรหันต์กินลีกินนอนเพชรพยาธรไกรสอนกุมพันอนันตยักษ์วานุราชอินทรชิตราชสูรเรื่องฤทธิเทพประชุนกบินุราชนนทเสนทั้งแปดหมื่นสี่พันอันเป็นบริเวณเทพยดา พรหมปโลหิตท้าวสหบดีพรหมอารักษ์อันเป็นปฐมในจักรวาลอารักษ์ในวิมานภูมิพฤกษาอารักษ์เทวดาเดินเหินในอากาศเทวดาในชั้นดาวดึงสาและชั้นดุสิตานิมมานรดีช่อชั้นกามาภพโพศพพรหมาอดิตกมหาพรหมขออัญเชิญมาช่วยข้าพเจ้าทุนิคมขอบจักรวาลเทพยดาทั้งที่พกชั้นวิมานสวรรค์ขออัญเชิญมาประชุมกันในวันนี้ทั้งเทวดาอารักษ์แปดราศีพระภูมิเจ้าที่ท่านท้าวเจ้ากรุงพาลีจงมาดำรงคุมตัวข้าพเจ้าคุมเสนียดจันได้ลิทาสารพัดจันใดๆก็ให้ปฏิทิแก่ข้าพเจ้า อิติปิโสภควาทั้งคุณแก้วสามประการในมาสิงสู่อยู่ในเก่าเกศาข้าพเจ้าทุกวันวานขออัญเชิญบรมครูในสัพพโลกาจารย์ทั้งคุณพระบิดาพระมารดามาสิงสู่อยู่ในตัวข้าพเจ้าทุกเวลาสิทธิพุทธามหาลาภังสัพพสุขังภวันตุเมสิทธิธัมมามหาลาภังสัพพสุขังภวันตุเมสิทธิสังฆามหาลาภังสัพพสุขังภวันตุเมนะโมพุทธายะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยังตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังประมังสุขังอธิตะเตโชชัยไตรตึงทั่วโลกธาตุจงเสด็จมาประสาทให้ประติแก่ข้าพเจ้าขอให้ท่านจงมาคุ้มครองเสนียดจนลายจงได้เกิดมีเวรภัยทั้งหลายเลยนะโมทมนะโมธัมมายะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยังตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังประมังสุขังอธิตะเตโชชัยไตรตึงทั่วโลกธาตุขออัญเชิญเสด็จมาประสาทให้ประสิทธิ์แก่ข้าพเจ้าขอให้มาคุ้มครองเสนียดจันไรข้าพเจ้าจงได้เกิดมีโรคภัยทั้งหลายเลยนะโมสังฆายะสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยังตถา เตปรมมะโอมหาสงฆ์มหาสงฆ์สารพัดสงฆ์สวาหา เจ้าภาพ จุดธูปปักเครื่องสังเวย
ปักลงไปเลย ปัก พยายามปักให้ธูปมันตรงอย่าให้มันเอียง ปักก่อนเนาะ ใบสีใบสีใบสี ปักให้หมดจ้ะ เดี๋ยวเราต้องถวายเขาหมด ตรงไหนที่ไม่
มีไหมปักลงไปเลยนะ ไม่ต้อง น้ำไม่ต้อง เหลือก็ปักไปเลยปักไหนก็ได้ เหลือก็ปัก อ่ะมานั่งด้านหน้าเหมือนเดิม เราตั้งใจนะครับเราจะได้ทำพิธีถวายเครื่องสังเวยนะครับ ยันตุพนโตเทวสังฆายโยข้าแต่ภูมิเทพนิกรนมรพรหมินนมลินทลาธิลาชสักเพกาเมกึ่งสิงสถิตนทิพระพิมานมาศเมืองสวรรค์ ช่อชันกามาพระจรทั้งเทพเจ้าอันมีมเหตุส่วนศักดาเดชอันสิ่งอยู่ในขอบเขตเขาจักรวาลจันทลิเควิมาเนอีกจังอากาศพิมานภูมิเทวดาเป็นอาทิทั้งท้าวทัตตลดท้าววิรุณหกท้าววิรูปักท้าวกุเวลุราชอันเป็นใหญ่ แก่คนทันกุมพันอนันตนาคยักษ์ตายเพื่อความสบายมงคลเจริญขออัญเชิญพระภูมิจงปราโมทโปรดรับเครื่องสังเวยพี่จงมีพระทัยเมตตารับเครื่องบูชาทั้งธูปเทียนมาลาอันข้าพเจ้าจำนงเรียนน้อมนำถวายสัพพอุปัตวันตรายจะได้มาแผ่วพาในขอบเขตสถานที่แห่งนี้ขอพระภูมิจงให้สีสวัสดีแก่ คุณแม่ดวงเดือนสีสงครามพร้อมบุตรธิดาลูกหลานผู้เป็นเจ้าของบ้านให้เกษมสำราญสถาผลเจริญชนมายุบรรลุดังปรารถนาทั้งโรคาก็จะมาแผ่วพานให้เกิดความรำคาญเดือดร้อนจงสถาพรเป็นสุขทุกเมื่อเธอในอายุวันนะสุขภละภูมิสมิงทิสาภาเกสันติภุมมาวิธิกาเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาสุปะพยัญชนะสัมปันนังปริพุนชันตุเทวตาชัยมังคลานุภาเวนัสสพโสทีภวันตุเต ทิเนนทลังนมามิหังลิปุมาลังวลาหลิภูมิเทวะข้าแต่พระภูมิเทพาลักลักเมธนีจิปสีชัยมงคลบดีอดุลยเดชอสูรกายเปรตพูดผีปีศาจสยองฤทธิ์ทรงเปลือกปริศเนียดเบียดเบียนกะลีสิ้นสัตว์แผ่นดินปรีดาลมอยู่ใต้ลมบารมีขออัญเชิญพระภูมิบดีรับสังเวยสัพพโพธเครื่องเสวยรสโอชา รับพวงมาลาข้าวตากข้าวตอกดอกไม้มีทั้งเครื่องสำอางอินทรีย์ถูกเทียนทองเชิญพระช่วยคุ้มครองประชาสัตว์ผู้ทรงมนัสจัดเครื่องพี่กำรำบวงสรวงมาตาพุทธังวโอละสัง อาพระภูมิเทพลักษ์ลังอันเรื่องฤทธิ์จงมีไมตรีจิตรักษานาลากรดังมารดอนถนอมลูกในอุลาให้เลืองลื่น เทวตานุกัมปิโตโปโส มวลมนุษย์ในพื้นแผ่นพสุธาธาลาอันมีเทพยดาครอบคลุมอยู่คุ้มครองสัพพาพัทลานิปัสสติย่อมจะมองเห็นสัพพสิริสุขสวัสดิ์ชายันวันทานะมามหัง รัตนัตยังอันหนึ่งข้าขอพิวันวายพระไตรรัตน์อันไพโรจน์ลุงจำรัดดวงที่ว่ากรปุญญาเขตตั้งเป็นบ่อบุญบวรของพวงสัตว์ทุกสถานช่วยคุ้มครองท่านทั้งในครอบครัวจงสุขสลานทั่วกันทุกวันคืนอายุวัตโกให้อายุยืนผิวพรรณชื่นสุขกำลังโบราณโดยธนวัตโกเงินทองแก้วทองโกยลูคาดสิริวัตโกทรงสิริลาภเรื่องชื่อลือเกียรติยศสัพพอุปัตวา ทุกโศกโลกกรรมสดจงเสื่อมหายอุปัตวันตรายแรงกีจงพินาศคฤหาหอห้องจงเนืองรองสัพพโภคายเปล่าเปลืองจงเนืองนองให้อยู่คู่คู่เกษมโสดชื่นแรง เจ้าภาพพระธรรม นะโม ชัยมังคลัง ภูมิเทวานัง สักกะวันทนัง สูปพยัญชนะ สัมปันนังโภชนานัง สาลีนัง สะปริวาลัง อุทกังวลัง อาคัจฉันตุ ปริภูมิชันตุ สัพพทาติ หิตายะ สุขายะ สันติ อุเทวานัง เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อโลคเยนะ สุเขนะจะ เจ้าภาพกราบสามครั้ง เราก็ถอยออกมาก่อน จงโปรดประทานเนรมิตและปลุกเสกอาหารเหล่านั้นให้กลายเป็นอาหารทิพย์และกลายเป็นยาทิพย์เพื่อจะได้รักษาโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายของมวลมนุษย์อีกต่อไป และข้าพเจ้าทั้งหลายกราบทูลขอสัพพยาและอาหารทิพย์เหล่านี้เพื่อจะได้แจกจ่ายกันกินเพื่อเป็นทานและรักษาโรคภัยไข้เจ็บอายุวัฒนะและประกอบด้วยมีสติปัญญาดีมีโชคมีลาภนาประการขอพระองค์จงประทานสัพพยาและสิ่งของอาหารทิพย์เหล่านี้ให้แก่พวกข้าพเจ้าในกาลบัดนี้เถิดสา ธุ สาธุมอิ่มเอมเปรมปรีในโภชนาหารข้าพระเจ้าขออัญเชิญท่านพระภูมิเทวดาจงเสด็จ ขึ้นสิ่งสถิตในยังวิมานปราสาทใหม่ ที่ข้าพระเจ้าได้ตัดตั้งถวายให้เป็นที่ประทับประจำเพื่อจะได้ช่วยกันดูแลรักษา สถานที่ในเขตพระธรณีสถานข้าพระเจ้าได้ตั้งศาลขอเชิญท่านประทับพระภูมิเทวาชัยมงคลจงสถิตอยู่บนศาลหลังใหม่นี้ก็ให้ท่านจงช่วยรักษา นิวาสถานในเขตเคหสถานบ้านเรือนทรัพย์สินและบริวารของเจ้าของบ้านได้ความด้วยที่มีใจในภักดีพร้อมเครื่องบัตรพลีปัสสาหารสังเวยดังจะเลยน้อมทุกคนบนเครื่องหอมปราพรมไม่ได้ตั้งใจบรรจงเป็นพิเศษขอให้เสด็จขึ้นประทับบนพระพราข้าพระเจ้าขอเชิญพระภูมิเทวาสมดังเจตนามโนสารบวงสรวงเทวะสักการสังเวยโภชนาหารทั้งข้าวหวานอันบริสุทธิ์อุดมเลิศยินดี ขอให้พระชัยมงคลพระภูมิเจ้าที่จงกำจัดพูดผีโป่งเปรตภัยอสุรกายกระสือกระหังปอบทั้งปวงสัตว์ที่ดุร้ายจงอย่าเข้าใกล้คนที่หยาบคายไล่ไปให้พ้นทั้งต้นไม้ที่เป็นอุบาทจันไรและขอให้ท่านปัดเป่าออกไปอีกทั้งราชภัยอุบาทภัยโจรภัยอัคคีภัยโลคาภัยทุกอย่างต่างๆนานาขอให้พระภูมิเทวาจงรักษาหน้าที่จงกำจัดให้ขาดหายอย่าให้มากำกายและลาวีทุกโศกโลกภัยอย่าได้เข้ามาในเขตนี้อีกทั้งพระชัยมงคลและท่านพระภูมิเจ้าที่กรุงพาลีจงดลบันดาลให้สิ่งที่ดีให้เจ้าของบ้านมีโชคมีชัยกลายเป็นเศรษฐี นับตั้งแต่กาละบัดนี้เถิด ภุมมัสมิงดิสาภาเคสันติภุมมามหิติกาเตปิตุเองพระภูมิเทวาพระชัยมงคล ผู้ที่รักษาหน้าที่จะรับพระบัญชาจะจะกรุงพาลีทำหน้าที่ประทานพรให้ท่านเจ้าของบ้านมีความถาวรตลอดไปมั่งมีเงินทองข้าทาสบริวารพัสดุกลึงคารอุปโภคบริโภคมีอนันต์จงเจริญวัฒนาตลอดกาลชั่วลูกหลานเลนโลในยุคของตนยืนยาวสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยทั้งหลายไม่มาย้ำยีมีบารมียังยืนนานชัยมังคลังพระวันตุเต สัพพทุกขวินาศสันติสัพพพยวินาศสันติสัพพโลกวินาศสันติพุทธเตเชนะธัมมเตเชนะสังฆเตเชนะอินทเตเชนะพรหมเตเชนะเทวเตเชนะสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตลังสัพพสิทธิภาวันตุเม เสสังมังคลายาจามิข้าพเจ้าขอลาของเลืออันเป็นมงคลเสสังมังคลายาจามิ เจ้าบ้านกราบสามครั้ง ลุกขึ้นครับผม แล้วก็ชักธูปออกให้หมด สัพเพพุทธาพลปตาปเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนละขังมันทามิสัพพโสสัพเพธัมมาพลปตาปเจกานัน จะพาผู้หญิงยกไก่เข้าบ้านนะทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไม่ติดไม่ขัดไม่ลำบากไม่มีอะไรขัดขวางก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป เอาเข้าบ้านก่อนเป็นเคสนะ ยกทุกอย่างได้เลย ผ้าขาวนี้ซักไว้เก็บใช้ต่อได้นะครับเวลามีงานอะไร
ค่ะ
ลมเย็นๆ
เออใช่มันเลยใช่ ไปก็แนะนำ
อิติอิอ้าวสาธุ น้ำมนต์ธรณีสามนี้นะครับเดี๋ยวเอาไปส่งน้ำอาบล้างเสนียดจันไรสิ่งไม่ดีทั้งหลายตรงไหนเห็นว่ามันไม่ดีก็ประพรมให้รอบ
ไปเป็นเฝ้าได้
นะมามีมาจะมหาราชานโมพุทธายะอิติปิโสวิเสเสอิโสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอินะชาลีติปสิทธิลาภาปะสันตติตาตตาโหนติปิยังมะสเพชนาหูชนาสเพปิตาธรรมกตากาลโภชนาวิกาลโภชนาอาคัจฉันติปิยังมะมะเอหิจิตังปิยังมะมะผู้คนไหลมานะชาลีติเอหิจิตังปิยังมะเข้าของไหลมานะชาลีติเอหิจิตังปิยังเงินทองไหลมานะชาลีติ สหัสเนโตเทวินโททิพจักขุงวิโสทยิอิกะวิติพุทธสังมิโลกวิทูเฮงรวยดีสาธุ แม่นางกวักเรียกงานเรียกทองมานะ อ่า
แล้วของเก่าผมไม่ชอบเลยฮะ
ของหนูอยู่ข้างบน